สวัสดีครับ นี่เป็น Pilot โปรแกรมนะครับ วันนี้เราจะมาลอง เขียน Python นะครับ เริ่มจากนี้เลยหน้า Google เราเขียน Python ได้ยังไงครับ เราจะเรียนโดยการใช้ นะครับ W3 School เป็น สะกดยังไงวะ W3 School SCHOOL นะครับ เป็นเว็บที่ใช้เรียนภาษาได้เยอะมากนะครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดไปตรงๆ ก็ไปที่ Python Tutorial ได้เลย หรือว่าจะเข้าไปดู เล่นๆ ก่อน นี่เขาเริ่มจาก HTML นะครับ W3 W3 คือ www ข้างบนเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นเป็นโรงเรียนที่สอนจริงๆ ถ้าเริ่มต้นจริงๆ เขาน่าจะเน้นสอน ทำเว็บหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไร เรามาเรียน Python กันแล้ว Python อยู่ไหนวะเนี่ย JavaScript HTML JavaScript ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆหาไม่เจอ นะครับ เพราะฉะนั้น ทำยังไงดี ปุ๊บ เปิดไปที่ Tutorial หาเจอยัง Server Side Programming เนี่ยอยู่ใน Programming นะครับ Python ตัวแรกเลย Background จริงๆใครอยากเรียนอะไรเฮ้ยมี Machine Learning ด้วยเดี๋ยววันหลังมาเรียนกัน นะครับ โอเค ไปที่ Python Tutorial นะครับ ก็จะมีขึ้นมานู่นนี่นั่นปุ๊บ มีอะไรให้อ่านเยอะแยะไปหมดเลย ใครอยากอ่านอะไรก็อ่านนะครับ แต่ว่า วิธีการเขียนโปรแกรม หรือว่าวิธีการฝึกโปรแกรมใดๆ ที่ดีที่สุดนะครับ ไปถึงเลยหัดเขียนกันเถอะ นะครับ ข้อดีของW3 School ก็คือ จริงๆต้องเรียกว่า W3 School ใช่ไหมใช่เท่ๆนะครับ W3 School ก็คือมี Playground ให้เล่น มีเขาเรียกว่าอะไรนะ Sandbox สักอย่างให้เล่นนะครับ พอมาถึงปุ๊บ เราสามารถเขียนภาษา Python ได้เลย print hello world ทำไมต้อง hello world ไม่รู้ นะครับ แล้วลองรันได้เลยก็จะเห็นปุ๊บ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไป เอ้ย อย่าช้าดิ โอเค ก็จะขึ้นมานะครับ ใครอยาก hello Python hello computer อันนี้เราเป็นเราเขียน แต่ hello world คือคอมพิวเตอร์พูดถึง นะครับ อ้าว แค่นี้ มีแค่นี้ โอเค เราสามารถสั่งให้คอมพิวเตอร์ปริ้นอะไรก็ได้ที่เราต้องการ เย่ แค่เนี้ย โอเค ดูต่อดีกว่า มีอะไรทำมั่ง มันมี next ไหม เพื่อความง่ายไม่มีเนาะ โอเค นะครับ Exercise แรกให้ปริ้นคำว่า hello world ก็ทำไปแล้ว นะครับ แล้วไปยังไงต่อแล้วเนี่ย เราก็ค่อยๆไปทีละนิดนะครับ intro Python คืออะไร อ่านเอาเองขี้เกียจนะครับ ใครขยันอ่านก็อ่าน ใครใครจะข้ามก็ข้ามไปดีกว่า ต่อไป Python set getting start install โอ้ install ลงเครื่อง กลับไป install เองนะครับ ตอนนี้เราจะเน้นการเขียนอย่างเดียวนะครับ เราสามารถ รัน Python โดยใช้คำสั่ง Python แล้วก็ ส่งคำอะไรนะนามสกุล py ในนี้มันเป็น text ใช่ไหมเรารู้แล้วล่ะ นะครับ งั้นเราสามารถ print hello world ออกมาได้ แต่ว่าเราจะไม่สนนะครับ เราจะเรียนบนเว็บอย่างเดียว ทีนี้เราทำอะไรได้มั่งอะ จึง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 ต่อไปดีกว่า นะครับ ต่อไปเราสามารถ print hello world ก็อยู่แล้วไม่มีอะไรนี่หว่าโอเค เราสามารถทำนี้ได้ด้วย ใส่ if ได้ด้วย เร็วไปไหมมาถึงใส่ if เลยนะครับ คนที่จะเรียนต้องมีพื้นฐานนิดนึงเนาะ โอเค ถ้านะครับ อันนี้น่าจะ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้เขายังไม่ได้สอน if เขาสอน indentation ก่อนก็คือ อ่านว่า indentation indentation indent เนาะ indentation นะครับ ก็คือย่อหน้า นะครับ ใน Python จะไม่มีอะไรนะ begin end ปีกาเปิดปีกาปิดนะครับ จะ อะไรนะ จะแยกระดับชั้นของโปรแกรมนะครับว่า ของไม่ใช่ของโปรแกรมของคำสั่งนี้นะครับ อยู่ภายใต้คำสั่งนี้ ถ้าเกิด เราไม่ย่อหน้าคำสั่งนี้กับคำสั่งนี้อยู่ในระดับเดียวกัน ก็จะ error นิดนึง อันนี้ error เพราะว่ามันมีคำว่า if อยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที โอเค ทีนี้นะครับ1 space หรือ 3,572 space เนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากัน แปลว่าอันนี้อยู่ใต้อันนี้ อันนี้อยู่ใต้อันนี้ นะครับ แต่ ถ้าเกิดอยากให้มี 10 คำสั่ง 20 คำสั่งใต้นี้นะครับ ทุกอันจะต้องเท่ากัน ไม่งั้นมันจะไม่ถือว่าอยู่ใต้กัน แค่นั้นเอง นะครับ เอ๊ะเราทำแบบนี้ได้ไหม ลองดิ สมมุติอันนี้ พิมพ์ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดพิมพ์อันนี้อะ print really จริงเปล่า มันจะพิมพ์ออกมาให้ไหม1 2 3 4นี่ทำไมช้าปกติผมเคยรันไม่เคยช้าขนาดนี้ นี่คืออะไร syntax error หรืออะไรทำไมหายไป หายไปไหน ฮะเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆถึงหายไป เอาไหม ลั่น นี่ออกไหม อันนี้ก็ยังอันนี้ออก print really จริงๆนะ print อย่างนี้ได้ไหม1 2 3 4 5ทำไมมันช้าอย่างนี้วะ ไม่ออกฮะ error นะครับ ถ้าอย่างนั้น ต้องเท่ากันถึงจะอยู่ภายใต้นี้ได้ แล้วถ้าเราย่อหน้าไปอีกอะได้ปะ เขายอมไหม ไม่ยอม อ้าว เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่ยอม โอเค เดี๋ยวให้กลับมาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อดีกว่า โอเค Programming เริ่มจากการที่เราสามารถพิมพ์อะไรออกไปได้ แล้วเราสามารถใส่ข้อ นะครับ หลังจากนั้นเราก็บอกว่าเรามาดูเรื่องตัวแปร เราอยากจะ สร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะเขียนโปรแกรมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ Memory เป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าใครอยากเรียนเกี่ยวกับ Memory ไปเรียนได้เลย นี่คือ Memory เราไม่จำเป็นจะต้อง declare variable นะครับ เราสามารถไปเรียนได้ใน variable chapter ไหนดูดิแอบดู โอ้ เพียบเลย เดี๋ยวค่อยกลับมาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ยัง getting start อยู่เนาะ This is a Python เอาไม่ใช่ โอเค ก็มีตัวแปร มี ตัวอย่าง hello world นี่ทำไปแล้ว อ๋อ มีคอมเมนต์ด้วยนะครับ คอมเมนต์ด้วยการใส่เครื่องหมาย sharp เครื่องหมาย number เครื่องหมาย hashtag ใช่ไหมสมัยนี้นะครับ เราจะเขียนอะไรก็ได้ ตรงนี้เราจะไม่เอาไปโปรแกรม สงสัยไหม เขียนภาษาไทยได้ปะ สวัสดีชาวโลก นะ ยังไงวะเนี่ย ผมเปลี่ยนภาษาไม่ได้ สวัสดีชาวโลก จุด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 เฮ้ยเจ๋งเขียนภาษาไทยได้ด้วย โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ต่อนะครับ อันนี้ให้ลองเขียนดูก็กลับไปลองเขียนกันแล้วกันนะครับ ว่าเราจะ hello world กันยังไง ต่อไปเรื่องของคอมเมนต์โอเค แน่นอนเรามีสวัสดีชาวโลกเมื่อกี้ลองดูแล้วใช่ไหมครับ เราคอมเมนต์ไว้หลังโปรแกรมก็ได้ นะครับ เราคอมเมนต์ยังไงได้อีก เราคอมเมนต์ไว้ก่อน เราคอมเมนต์เพื่อที่จะเก็บข้อโปรแกรมเก่าๆเอาไว้นะครับโอเค multi-line comment มีไหม ไม่มี <gasps> ช็อก ไม่มีนะครับ ไม่มี multi-line comment ก็เลยต้องใช้วิธี work around นะครับ นี่คือ work around ก็คือ แปลว่าอะไรวะ แปลว่า พยายามที่จะ หาวิธีป้องกัน เพราะว่าบางทีมาเรามี print หลายอันมากยังเป็นภาษาไทยอยู่เลย เรามีปริ้นหลายมันมาก อย่างเช่น print A เรามีโค้ดเยอะมาก print B print C เรามีปริ้นเยอะแยะใช่ไหมเสร็จแล้วเราบอกว่าเฮ้ยเรายังไม่อยากปริ้นอันนี้ทั้งหมดทำยังไง ถ้าด้วยภาษา Python พื้นฐานเราก็จะเป็นอย่างนี้เลย sharp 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 ผมติดอ่านว่า sharp เรียนดนตรีมาไงวะโอเค hashtag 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 ไม่ใช่เอาเป็นว่าคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ออกไปเห็นป่ะก็จะเสียเวลา เขาบอกว่า ถ้านะครับ ใช้ตัวนี้ตัวประหลาดมากอยู่ไหนวะนี่1 2 3แล้วก็1 2 3ตัวนี้นะครับจริงๆมันเป็นการประกาศ string ไม่ได้ประกาศสิการกำหนดค่า string นะครับแต่ว่า เราไม่เอาไปใส่ตัวแปรแปะที่ไหน ตัวแปรที่ไหนเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันก็จะตัดทิ้งไป ก็จะเป็นคอมเมนต์ให้เรานะครับไม่แน่ใจว่าเปลือง memory เปล่าน่าจะเปลือง memory เนาะเราเก็บข้อมูลไว้ใน memory เพราะฉะนั้นถ้ามันเปลือง memory ถึงเวลาที่เราไปใช้งานจริงเราก็แค่ลบทิ้ง นะครับอันนี้เอาไว้สำหรับทดลองโค้ดหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ไปต่อดีกว่าหมดแล้วคอมเมนต์แค่นี้นะครับ ไปที่ variable Python โคตรสะดวกสบายคือไม่จำเป็นต้องไปบอกมันก่อนว่า variable จะเป็นอะไร นะครับไม่จำเป็นจะต้องประกาศ variable ว่าตัวแปรตัวนี้จะเป็นอันนี้ได้เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้เลยนะครับทีนี้ ความง่ายของมันก็จะกลายเป็นความยากของเรา สักอย่างหนึ่งแหละนะครับคือมันมีอะไรที่ง่ายมันจะมีอะไรที่ยากเช่นเวลาประกาศเราจะต้องมานั่งดูละโอเคอันนี้มันเป็นอะไรอันนี้มันเป็นอะไรแล้วมัน cast ยังไงนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงโอเคค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับโอเค ประกาศ x เป็นอะไรก็ได้นะครับข้ามมาดูอันนี้เลยบอกว่าตอนแรก x เป็น4นะครับ มันก็จะเป็น4ให้เรา สักพักเราเปลี่ยนว่า x เป็น Sally ใครว่า Sally นะครับมันก็จะเป็น Sally ให้เราเพราะฉะนั้น x จะเปลี่ยนชนิดจะเปลี่ยนขนาดจะเปลี่ยนแบบอะไรก็ได้เพราะฉะนั้นคือ เป็นเหมือนตะกร้าหนึ่งใบ ผมชอบมอง memory เป็นตะกร้า เป็นกล่องแต่ผมชอบตะกร้ามันทำไมเป็นตะกร้าหนึ่งใบนะครับแล้ว อยากจะเอาอะไรไปใส่ก็เอาไปนะครับพอสั่งปริ้นก็คือยกตะกร้าไปให้ดูว่าเฮ้ยนี่ไงเป็นอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับต้องใช้คำว่ายกตะกร้าไปให้ถ่ายรูปใช่ไหมเราไปโชว์ นะครับ ต่อไป อะไรวะ string นะครับจะใช้1 quote หรือ2 quote ก็ได้ใช้3 quote ได้ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ x เท่ากับจุดจุดจุด จุดจุดจุด test ทำไมต้อง John Doe อย่างนี้ได้ไหม print x ทีดี เขาใช้อย่างนี้กันปะ ไม่ได้ครับ error ตัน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  error ฮะ อย่างนี้ได้ไหม อยากรู้อยากเห็นนะ เป็นไงล่ะ ได้ด้วยนะครับ มีขึ้นบรรทัดใหม่ให้ด้วยอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะทำ string ที่มันมีหลายบรรทัดนะครับ เราก็ใช้3 quote เมื่อกี้นี้ที่ เราใช้ในคอมเมนต์ไป โอเคนะครับ ต่อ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 สนุกสนุกสนุกปะก็ไม่รู้นะครับ ชื่อของตัวแปรใช้อะไรได้บ้างวะใช้ แน่นอนใช้ ต้องเริ่มด้วยตัวอักษร ต้องเริ่มด้วยหรือเครื่องหมายขีดล่างเรื่องปกติเนาะ ห้ามเริ่มด้วยตัวเลขเพราะว่ามันงงนะครับ เราจะเอา3บวก5เวลาแปลความหมายมันโคตรยากนะครับ ให้ใช้ alphanumeric แบบว่าเริ่มด้วยตัวเลขหรือขีดเส้นใต้แล้วก็ใช้ตัวเลขได้เท่านั้นนะครับ case sensitive นะครับ แปลว่า ตัวเลขเอ้ยอะไรนะ แต่ละตัวไม่เหมือนกัน ตัวเลขตัวใหญ่คนละตัวกัน ไม่ใช่ตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ error เนาะ error ตรงไหน กด run แล้วมันขึ้น error ให้หรอทำไมเมื่อกี้มันไม่ขึ้น error ให้เราอะ แล้วทำไมครั้งนี้มันจะขึ้น error ให้ ไม่ขึ้นจริงๆด้วยเห็นไหมไม่มี error นะครับ มันแค่ ขึ้นให้เราเอง โอ้ ข้อเสียของ W3 School นะครับ มันไม่ขึ้น error มาให้เราสวยละ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ error หมดเลยนะครับ run ตรงนี้ได้หมดเลย ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ อันนี้ ไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเรายังไม่พิมพ์ ทดลองให้เล่นง่ายๆนะครับ ว่าจะโชว์ว่ามันคนละตัวกันก็คือA เท่ากับ 5 B A เล็ก เท่ากับ 5 เหมือนกันเท่ากับ 10สินะครับ print A print A นะครับ สิ่งที่ออกมาคือมันจะเป็นทันทันทัน เบื่อเพลงนี้ละนะครับ เป็น 5 กับ 10 แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น case insensitive นะครับ ถ้าเกิดมันเป็นตัวเดียวกันอย่างเงี้ยนะครับ มันต้องออกมาเป็น 10 กับ 10อ๋อ ไม่ใช่ มันต้องจะ error ชี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่รู้จัก A อ้าว ทีนี้ error ขึ้น อะไรของมึง เอาว่าช่างมันก่อนนะครับ ต่อ โอเค มีหลายค่าได้ด้วยนะ เฮ้ย เจ๋งดีว่ะ นะครับ อันนี้ในภาษาพื้นๆบ้านๆไม่ค่อยมีนะครับ ก็คือใช้คอมมาแล้วก็ไอ้นี่เท่ากับไอ้นี่ไอ้นี่เท่ากับไอ้นี่ไอ้นี่เท่ากับไอ้นี่นะครับ เจ๋งดี ต้องลองให้ดูไหม ต้องลองให้ดูเช่น a a comma b comma c เท่ากับ 10 แล้วก็ กล้วยตากแห้ง แล้วก็ อะไรดี เป็นภาษาก่อน แล้วก็ hello นะครับ ไม่ได้ดิ มันมีอะไรบ้างวะ มีสิ่งมี 3.14159 นะครับ ค่าคล้ายๆพายนี่แหละนะครับ ก็จะเป็น A B C ลั่นตุ้มก็ออกจะมาเป็น นะครับ เราก็จะมี10มีกล้วยตากแห้ง แล้วก็มีค่าคล้ายๆพายนะครับ ค่าประมาณของพาย เจ๋งดีนะครับ ใช้อะไรนะ เท่ากับต่อกันได้ อันนี้เรื่องเท่ากับต่อกันได้นะครับ same value เช่น A เท่ากับ B เท่ากับกล้วยตากแห้ง ขี้เกียจพิมพ์ C ละนะครับ แค่2ตัวพอ โอเค รัน ก็จะออกมาเป็น กล้วยตากแห้ง2ครั้ง คำถามนะครับ A กับ B ค่าเท่ากันตอนนี้ ถามว่ามันเป็นตัวแปรเดียวกันไหม สมมติถ้าเกิดเราบอกว่า เปลี่ยนจาก อะไรนะ กล้วยตากแห้งกลายเป็น กล้วยแขก ครับ ถามว่า A จะเปลี่ยนไปด้วยไหม อยากรู้ละสิ copy paste run ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นตัวแปรคนละตัวแค่ค่าความไอ้ค่ามันเท่ากัน โอเค นะครับ ไม่มีอะไร ต่อไป output นะครับ เราสามารถ output แบบนี้ได้บวกได้ด้วยเหรอ ใช่เหรอ นะครับ ถ้าเกิดเราใส่ text เอาอันใหม่แล้วเบื่อนะครับ ถ้าเกิดเราจะใส่ text จะใส่ text ลงไปนะครับ ก็จะเป็นx เท่ากับกล้วยตากแห้งทำไมต้องกล้วยตากแห้งไม่รู้เหมือนกัน นะครับ Python is ทำ ทำไมผมใช้เพลงนี้ก็ไม่รู้นะ Python is กล้วยตากแห้งนะครับ โอเค ไปเถอะ เริ่มเบื่อนะครับ ใช้ บวกนะครับ กันได้ อันนี้เขาจะบอกพูดง่ายๆว่าเอาตัวเลขมาบวกเอ้ยไม่ใช่ตัวเลขเอาตัวอักษร string คำว่า string แปลว่าอะไรนะข้อความเนี่ยนะครับเอาข้อความมาบวกกันได้ นะครับบวกคือการต่อกัน แค่นั้นแหละ เขาต้องการจะสื่อแค่นี้แหละ นี่เราทำแบบนี้ได้ไหมสมมุติว่า ถ้าเกิดมีอีกตัวหนึ่งอะ x y แล้วเขาใช้ z ไปแล้วอะ เปลี่ยนเป็น a ได้ไหมกลับมาเป็น a ไหม ภาษาไทย a เท่ากับ กล้วยตาก แห้ง และกล้วยตากแห้ง นะครับ แล้วก็ใส่ บวก a เข้าไป ไอจะเว้นวรรคตรงไม่เว้นวรรคตรงนี้ไม่ได้มีผลเนาะ white space ภาษาที่แคร์เรื่อง white space มีน้อยมากๆนะครับเคยมีนะไม่ใช่ไม่มีมีแต่น้อยมากๆโอเคเพราะฉะนั้นเราบวก3ตัวได้จะบวกกี่ตัวก็คงได้นะครับโอเคสนุกดี ต่อไป แล้วอ้าว ตัวเลขกับตัวอักษรบวกกันได้ไหมคำตอบคือ ไม่ได้นะครับ error นะครับเอา5บวกกับกล้วยไม่ได้ นะครับขาวกับ5บวกกับกล้วย เพราะฉะนั้นเราจะเขียนว่า กล้วยหน่วยเป็นอะไรผลเนาะ a บวก z เท่ากับผล นะครับ เราจะบอกว่า เท่ากับ กล้วย บวก y บวก x บวก z หรือว่า z ถ้าเกิดใครอยากจะเรียกอย่างนั้นนะครับเราจะบอกว่ากล้วย5ผล ทำไม่ได้อะ เศร้า นะครับนึกว่าจะ ทำได้ใน Java ทำได้นะครับแต่ว่าในนี้เขาใน Python เขาตัดทิ้งคง ถ้าใส่แล้วมันจะมีปัญหาว่าแต่ถ้าเป็น string ไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ้อมีปัญหา อะไรให้ทาย1 2 3ไม่มีเว้นวรรคนะครับอ่านยากโอเค แล้วจะใส่เว้นวรรคทำไงก็ไปใส่ในเนี่ย ใส่ตรงเลข5เนี่ยทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะมีเว้นวรรคให้ ต่อถึงไหนแล้วเพราะฉะนั้นแต่ว่าตัวเลขบวกกันได้5บวก10ได้50ไม่ใช่15นะครับ ถูกแล้วกลับมาเพราะฉะนั้น อ้าว5กับตัวเลขไม่ได้ ทีนี้ เมื่อไม่ได้ ก็ช่างมันเถอะนะครับไม่ได้ก็ไม่ได้ ตัวแปรทุกตัวเป็น global นะครับ ตัวแปรทุกตัวทุกที่เป็น global จริงๆก็ไม่เชิงทุกที่นะครับ เอาเป็นว่าตัวแปรเนี่ยรู้จักถ้าเกิดอะไรนะประกาศไว้ตรงไหนมันก็เห็นตรงนั้น ประกาศไว้ตรงพื้นนะครับ ชิดซ้ายสุดก็จะเห็นตรงชิดซ้ายสุด เพราะฉะนั้นขยับมาก็ยังเห็นอยู่นะครับ เพราะว่าไอ้นี่มันอยู่เป็นลูกของชิดซ้ายสุดนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร ประมาณนั้นก็คือมันเอาไปใช้ในฟังก์ชันได้ แต่เรายังไม่รู้จักฟังก์ชันเนาะเพิ่นข้ามไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งครับต่อไปอะไรอีกว่าคำว่า global นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปในฟังก์ชัน เรายังไม่รู้จักฟังก์ชัน สอนอย่างนี้นี่สอนคนเขียนเป็นแล้วนะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวถึงฟังก์ชันจะพูดถึงอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ถ้าประกาศไว้ในฟังก์ชันเนี่ย ประกาศไว้สมมติจะประกาศตอนย่อหน้าใช่ป่ะ ปกติจะใช้ไม่ได้นะครับ มาที่พื้นๆจะใช้ไม่ได้ลองให้ดูเลยก็ได้นะครับ ปกติถ้าไม่มี keyword คำว่า global นะครับ มันก็จะบอกว่าตึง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  error ไม่รู้จัก x ไม่รู้จัก y ไม่รู้จักฉัน ไม่รู้จักเธออะไรอย่างนี้ป่าวะนะครับ แต่ถ้ามี keyword ว่าเข้าไปในนี้บอกว่ามี global ที่ชื่อว่า x อยู่นะครับ พอเรียกใช้ฟังก์ชันปุ๊บ มันก็จะประกาศ x ให้กำหนดค่า x ให้ แล้วก็ Python ก็จะกลายเป็น Fnatic นะครับ แต่ถ้าเราประกาศตัวแปรเฉยๆ เอ๊ะประกาศฟังก์ชันเฉยๆ อันนี้คือการประกาศฟังก์ชันนะครับคำว่า def ย่อมาจาก define เป็นการประกาศฟังก์ชันเฉยๆ แต่เราไม่เรียกใช้ฟังก์ชัน เห็นป่ะ พอไม่เรียกฟังก์ชัน ฟังก์ชันนี้ก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นในระบบ x ก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นในระบบ Python ก็จะเป็น error นะครับ ไม่ใช่ Fnatic baby โอเค เริ่มเยอะปิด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 ครับ โอเค ต่อไปนี่อัดไปกี่ชั่วโมงแล้ววะ มันมีบอกไหมเนี่ย โอ้ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ต่อไปก็หมดแล้วนะครับ วันนี้เราจบกันแค่นี้แหละ ตัดจบอย่างเงี้ยนะครับ ไม่ต้องล้ำลาไม่ต้องอะไรมากมาย ลองดูว่าน่าสนุกไหมนะครับ บ๊ายบาย